ป๋านี่จะจวดตัวน่ะ โอ้ ลงไปทักทายป๋านิดก่อน ไม่ได้เห็นกันนาน ไหลบ่เนี่ยอย่าไหลเด้อ เขี่ยไว้ก่อน ยังไม่ทำเบรกมือเลยเบรกมือยังไม่ทำ เขี่ยปิดไว้ก่อน ไป ไป โอ้ สียังไปยังกันน่ะ สียังไปยังอ่ะ คือมี130
ฮะ
เบอร์ผู้ใด130ไปตั้งหน้ารถ
เบื่อไปมาเบื่อยองเบาตัวเนี่ย
เด้เบอร์พยาบาลเด้
เออ อ่ะเจ้ามันอะไรเนี่ย
นี่นะเอาไว้แต่ใส่ต่อไป
เนี่ย
มีใครมีแบกเอินเลยบัดนี้
โอ้ของแท้เลยนะ
นี่นะโตแบกเลย ของแท้เลย นี่นะโตแบก
แน่นอนเลย แกไปแล้วไง
อุ้ยมิชลินคือยังไงทองเกเรท่าน
มันอย่างนอนตัวนี้
โอ้ เที่ยวเดียวนึงเจ๊มันขันยังไงวะ
เอาไปล้มได้เนี่ยขึ้นไป
ไอ้สมอารมณ์ครับอยู่ไอ้ตรงไก่ย่าง
เอาไปล้ม ตรงก็ยัง
งาน
เตะไม่ได้เตะไม่ได้
แลนดิน10เที่ยว
เดี๋ยว
แลนน้ำกันอยู่ล่ะ
ผมบอกหินสองเที่ยว
มือนมีงานแลนวะ มือนก็มีอีก
เดี๋ยวครับผมเออขนาดผมจะมาหาดอกผมเพื่อนอย่างนี้
อยู่หลั งกบบันเฮา
ครับ
เอ้ยบ่แม่นหลังกบบันเฮาตรงข้ามกบบันเฮาสำนักงาน้น่ะ
โอ
เขาว่าจะสั่ง20แล้วแต่เขาจะเอาทีละ10
โอ้ อ๋อ แล้วผู้เดียวเตะแล้วผู้เดียวเตะ
บอกผมเนี่ยแลนน้ำแต่ว่าเขาสั่งไส้ก็เลยเอามาไว้เอาไส้
โอ้ โอ้ โอ้เห็นสีแบบมันงามเลย
งามบ่สี
งามสีแดงมันสุดยอดเลย
ผมมามันทรงมันบ่คือไผเดียวคันนี้ไหม
เออ
มันเลยเท่
เดี๋ยวไล่ไปเลยครับเนี่ยเรามา
โอ้เห็นแล้วว่า60กว่าบ่ได้ป๋า
เนี่ย
แม่นเปลี่ยนเครื่องไหม้
โอ
เปลี่ยนเครื่อง6สูบเป็นหยังไหม คันขายต่ำกว่า65นี่คือขาดทุนเลยเหรอคันเนี่ย้
โอ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเนาะช่วง
มันเป็นรถห่างแบบนี้เอง มันมีล้ออะไรตัว
เนี่ยผมรออะไรอยู่
แม่นรถห่างมันจะมีล้ออะไรตัว
โอ้แม่ที่รออะไรอยู่
แม่นเป็นจังซี่เบิดกับรถห่าง
โอ้
เห็นบ่รถเป็นพระเยซูรกิจอันที่โนมูนั่น
เออแม่นแม่นแม่นไม่ต้อง
ห่างกว่านี้อีกคันนั้นสองคันมูนั่นห่างกว่านี้อีก โง่เขาน่ะ มันเป็นทรงสามเมตรของเขาจังซี่เอง
มาผู้เดียวจะเก็บแล้วมั้ง
ไปส่งอีหลาไปถอนเขียว
โอ้
นี่ละสายแบก
แน่นอนขนาดแล้วก็พอเห็นท่านหนึ่งก็รอสีเขียวกับสีขาวเออ ก็เลยคิดว่า
เฮ้ย
รถอะไรอะไรนั่นเนาะ คันสีเขียวครับคันสีขาวไม่หิ้ว อีซูไม่อีซูเนาะ
ยี่สัวขั้นไหนวะ
คันสีขาว ยางเก่าเนาะ
โอ้
ที่รถ
ไอ้เน่ง
วางหนึ่งสีเขียวอีกคือกัน
เอ อเด็กกาสีขาว
เออสีขาวเฮ้ย
เจอคันนี้เข้าไป แบกได้คือกัน กระบะ4 เมตรปุ่นเนาะป๋า จะไปลงใส่ก่อนนี่
ไปบ้านผมแล้วมีคุก
อ๋อผมบ่แม่นแล้วเลยดิ
แล้ว
แล้วแล้วแม่นบ่ อันนั้นแล้วแล้วแม่นบ่ครับผมแล้วพ่อก็เจ้าถอยมาเลยไหม มาเรียนซอยเนี่ยกันคันเลี้ยวมือนี่
ครับครับแต่ว่านั่นก็ดีแรงมาเรียนน้ำดอกมันไปเกียนดินอีกอยู่
ไปเกียรดิน
แมนครับเกียนหินแล้วก็เดี๋ยวไปเกียนดิน
ตื่นถึงท่านอาบพน้ำท่านล้างพหนามาเลยดินี่
เราคนยังคนจะลำจะรวยไปด่าไปหันแหละ
ตื่น10 โมง
เที่ยงค่ำเนาะ เรียนตอบเกี่ยวพักเที่ยงเหรอ
แล้วพักเที่ยง เดี๋ยวเที่ยงทำบุญหนึ่งกำลังกลับมา อ้วน
อ้วน ครับผม
ครับ ไป F1 ครับ F1 ใส่ทรายวิ่งทรายวิ่งหิน ไม่ได้ใช้ละเกียร์หนึ่งใช้เกียร์สองอย่างเดียว มีแอร์แล้วนะครับวันนี้ แซดมากเลย กดคันเร่งแล้วแอดเลย อันนี้มีแอร์แล้ว พวงมาลัยตั้งแล้วเมื่อวานไม่ตรง ช่างอยู่ตั้งให้ไม่ตรง บิดนิดนึงนิดเดียว เดี๋ยวเอากลับคืนสักสองเฟือง ตั้งมาเยอะเกิน เพราะว่าตอนตั้งเนี่ยหมุนพวงมาลัยตั้งไม่ได้วิ่ง mark ไว้ว่าตรงไหน ไฟท้ายที่เชื่อมใส่ก็หลุด
ป้าที่ไปเพิ่นเลยเอิ้นใส่เนี่ยไหม
เอาไปรวดเอาไปรวดเอาไปรวด ครับเอาไปรวด ที่จำลอง ผมได้กาแฟผมก็ให้แกแกเรียกว่าแกไม่ได้ไปตักให้ผมผมแล้วคืนไม่ใช่มาติดสินบนนะคือเราไม่กินกาแฟกระป๋องไง พอเรามาซื้อทรายทีเนี้ยเขาให้มาเราก็ให้คนที่เรารู้จักนะ แกก็ดีดีแกว่าแกไม่ได้ตักให้ผมแกก็จะเอามาคืนผมบอกโอ้ แค่นี้เอง <laughs> ถ้าเรา รู้จักใครสักคนน่ะเราก็จะให้เป็นสินน้ำใจนะไม่ใช่ว่าตักให้ผมเยอะๆหน่อยเด้อให้เป็นอันนี้ไม่ใช่เขาตักให้เท่าเดิม ถึงคุณจะให้เงินเขาเขาก็ตักเท่าเดิม เพราะเขาซื่อสัตย์ต่อองค์กรของเขา ถ้าเกิดคุณไปยัดใต้ ก็ เงินใต้โต๊ะหรือว่าเอาเงินให้เขาเนี่ย เพื่อที่จะให้เขาตักให้เยอะๆแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเท่าแก่เขาอยู่ไม่ได้ เถ้าแก่เขาอยู่ไม่ได้แล้วคุณจะไปซื้อกับใครหินทรายเนี่ยผมถามหน่อย คุณจะไปซื้อกับใคร เขาอยู่กับเท่าแก่เขาแล้วทีเนี้ยเราไป เอาเงินหรือว่าอะไรยัดให้เขาตักให้เยอะๆเนี่ย เท่าแก่เขาเจ๊งขาดทุนอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาเองจะไปอยู่กับใคร แล้วเขาจะไปทำงานที่ไหนแล้วก็เราจะไปซื้อหินซื้อทรายที่ไหน ไม่ใช่ว่าเอาเงินให้ปุ๊บแล้วก็ตักให้ผมเยอะๆหน่อยเด้อไม่ใช่มันหมดสมัยแล้วผมไม่ทำอย่างนี้นานแล้ว ก็คือเราไม่กินกาแฟกระป๋องเลย เพราะกินกาแฟกระป๋องผมใจสั่น ผมเลยเลือกมากินกาแฟ Black Coffee กาแฟดำ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ทานไม่กินข้าวเช้าไม่กินข้าวเช้าก็เลย กินกาแฟแล้วไปกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเอา อันนี้ก็ส่งตรงลงหน้างานต้มไก่ย่างครับใส่ ขับดีไหลดีพวงมาลัยก็นิ่งนะนิ่งดีแต่ว่าไม่ตรง เดี๋ยวผมจะปล่อยมือให้ดูทางตรงนิ่งดีมากเลยเนี่ยดูเลย ขนาดทางไม่ค่อยตรงแล้วเนี่ย แต่มันเบี้ยวนิดนึงเนี่ย ต้องตั้งหน่อย ไม่ดิ้นเลยพวงมาลัยนิ่งมาก เนี่ยดูดิ ปล่อยมือได้10 วิก็โอเคแล้ว โอ้ยอย่าถึง10เอาสัก5 วิไป ถ้ารถจะดึงปล่อยมือมันก็ดึงเลยมันก็ดึงเลยนะ อยากรับงานอยู่พี่น้องอยากรับงานแปลงใหญ่ๆแล้วก็รวมทีมงานมาวิ่งด้วยกันอยู่ แต่ตัวผมเองมันก็ติดธุระเยอะเหมือนกันโอ้สแกนเนียมาอีกแล้ว2 คันนี้ ตัวผมเองก็ติดธุระเยอะเพราะว่า ต้องไปเอารถ ที่เอาไปทำสีเอาไว้รถไปทำสีเอาไว้ที่ชุมพลก็หลายคัน แล้วก็ ไปเดินทะเบียนให้ลูกค้าอีกนะครับผมรับผิดชอบนะ ไปเดินทะเบียนให้ลูกค้าอีกนะครับที่ตกค้างเอาไว้ ไปย้ายรถให้เขา นะคันหนึ่งก็ไปย้ายที่อยุธยาก็ว่าจะเดินทางไป นะครับไม่ใช่ว่าปล่อยลอยแพนะ เราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยเพราะว่าเราก็หนึ่งเราขายรถเราไม่ได้เอากำไรคันละเป็นแสนคันละ50,000เป็นแสน แล้วก็กินกำไรคันละ 2-3 หมื่น คันไหนถ้าได้น้อยจริงๆเราก็บอกลูกค้าว่าเราแทบไม่ได้อะไรเลยเราก็ช่วยนะ อย่างคันลูกค้าน้องบัวลำพูเราก็ช่วยค่าทะเบียนไปเป็นหมื่น นะครับเพราะเราขายให้แกมันก็ถูกมากแล้ว แค่ไม่มีกำไรอะไรเลย ก็เลยแกก็เข้าใจนะเพราะว่าแกก็รู้ราคารถอยู่ดูสภาพแล้วก็รู้สภาพดู ออกนะครับ เขาก็ไม่ได้ใจจืดใจดำอะไร เพราะรถทุกคันซื้อมามันไม่ได้ราบรื่นทุกคันนะทะเบียนบางคนบางคันก็บัตรลูกค้าหมดอายุมั่ง โอ้ยตายแล้วทำไมโผล่หัวกันมาเหมือนปลาหน้าแล้งอย่างนี้เนี่ย โอ้ยลูกพี่เอ้ย โอ้115คันนี้สวยทรงสวย ทรงมาตรฐานเลยทรงสวยมาก กระบะสวย รถ เยอะมากนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรในวันจันทร์เนี่ย นี่ตั้งพวงมาลัยให้ตรงเนี่ย เมื่อกี้พยายามแงะอยู่ลืมว่ามันมีน็อตอยู่ข้างๆพยายามแงะพยายามงัดอยู่ สัก 2-3 เฟืองกลับมาพอดีเลย ตะลี่ เอารถคันนี้แกไปตันเลยแกคือขับช้าเถอะ วิ่งไม่ไกลนะครับก็ถือว่าโชคดีไปเพราะว่า ผมก็ได้รับงานเนี่ยนี่ไหมที่ผมเอารถไถมาเกตคลิปที่แล้วอะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขา ก็ลงดิน10 เที่ยวนะวันเนี้ยเนี่ย ผมก็วิ่งไปได้เที่ยวหนึ่งก็กลับมาเอาทรายเที่ยวหนึ่งนี่ลงตรงนี้หน้างานตรงนี้ เมื่อวันนั้นก็ลง9 เที่ยววันนี้ก็ลงเป็น10 เที่ยว เป็น19 เที่ยว นี่ผมก็จะเอาทรายมาลง ทรายมาลงหน้างานตรงไหน ทรายลูกพี่ กองเดียวเลยป่ะ ครับ โอเคลงตรงนี้โอเคครับ